ตัวช่วยสำหรับใครที่ฝึกจับคอร์ดทาบไม่ไหวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ในคลิปนี้ผมจะแนะนำนะครับ เทคนิคในการช่วยในขณะที่เราฝึกจับคอร์ดทาบหรือเราเล่นกีตาร์คอร์ดทาบแล้วเราเล่นไม่ไหวแล้วอ่าบางคนอาจจะกดคอร์ดทาบไม่ได้เลยนะครับ หรือบางคนในขณะที่เล่นอยู่ บางทีก็เล่นได้แต่พอทาบไปเรื่อยๆเริ่มหมดแรงเนี่ยเรามีวิธีแก้หรือมีวิธีทุ่นแรงยังไงนะครับอ่า นี่และนี่ก็คือการทุ่นแรงนะครับ ให้เปลี่ยนจากการทาบแบบนี้นะครับ สมมุติคอร์ด F major ให้เปลี่ยนมาใช้นิ้วโป้งนี้อ่า เห็นไหมครับอ่าใช้ตรง ง่ามระหว่างนิ้วโป้งตรงนี้นะครับอ่า ครอบไปนะครับอ่าจับโอบให้เต็มคอหลังคอเต็มเนื้อเลยอ่าอย่าให้มีช่องว่างนะครับ ครอบเข้าไปแล้วก็ กด เห็นไหม จากที่เรากดอย่างเงี้ยเราจะเบาแรงไปเลยเพราะว่าจะเหลือทาบแค่นิ้วนี้สองสายแค่นั้นเอง เห็นไหมจาก A minor นี้ A minor เจ็ด อ่า แต่อันนี้จะเทคนิคนี้จะใช้ได้แค่สายหกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสายห้าก็จะก็ต้องทาบเยอะขึ้นอ่ามันก็จะแบบอ่าจะจะไม่ค่อยเข้ามือและหรือว่าการเล่นเราต้องการรูทสายห้า มันก็จะติดรูทสายหกมาด้วยนะครับ ฉะนั้นเทคนิคเนี้ยอ่าเป็นเทคนิคที่ใช้สำหรับทาบสายหกเท่านั้นอ่าและอาจจะบล็อกสายห้าด้วยก็ได้ในบางโอกาส อ่าและการใช้ การเล่นนิ้วโป้งแบบนี้เป็นเทคนิคของ ศิลปินหรือนักดนตรีแนวบลูส์และแนวแจ๊สอ่าตั้งแต่ใช้มาตั้งนานแล้วนะครับอ่ายิ่งผิวดำนะหรือพวกตะวันตกหรือต่างชาติเนี่ยเขาจะมีนิยมการเล่นหรือการจับคอร์ดลักษณะแบบนี้มากเลยเพราะเนื่องจากจะนอกจากจะช่วยเราทุ่นแรงนะครับในการกดคอร์ดทาบแล้วอ่ายังสามารถทำให้เรามีนิ้วเหลือเล่นอีกเยอะเลยเห็นไหมถ้าเราเล่นคอร์ดทาบอย่างนี้เราเหลือนิ้วเล่นแค่ไม่กี่นิ้วแต่ถ้าเราเล่นอย่างนี้เราเราเราจะเล่นตัวนี้ได้ เห็นไหมแต่ถ้าอย่างนี้ เห็นไหมมันมันจะไม่ค่อยถนัด อ่าอย่างเงี้ย อ่าและนี่ก็คือเทคนิคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดถูกใจกดหัวใจและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปการสอนเจ๋งๆผมต่อไปนะครับตอนนี้รับสอนออนไลน์นะครับและส่วนตัวครั้งละห้าร้อยบาทต่อชั่วโมงนะติดต่อมาเรียนกันเยอะๆนะครับ